อายุของเบลล่า ราณี ยังคงเป็นประเด็นที่มีคนให้ความสนใจกันมาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ หลังคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่า และต่อมาทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ โดยฤกษ์แต่งงานเวียร์วิกกี้ 17 กรกฎาคม 2565 โดยงานจัดที่กรุงเทพเป็นการเตรียมงานมาสักระยะแล้ว ที่จะจัดเป็นเพียงงานภายในครอบครัว ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ใช่และรักครั้งนี้ดีที่สุด อีกทั้งยังบอกอีกว่าตอนนี้พร้อมเป็นทั้งสามีและพ่อแล้ว พร้อมยอมรับว่าแฟนสาววิกกี้นั้นน่ารักและเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง และต้องบอกเลยว่าอาจมีชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เบลล่านั้นยังไม่อยากแต่งงานเนื่องด้วยอายุที่ยังสามารถทำงานเก็บเงินได้อีกมหาศาล ซึ่งวันนี้เราจะเปิดเผยอายุที่แท้จริงเบลล่า ราณี เกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 ปัจจุบันเบลล่า ราณีอายุ 32 ปีนั่นเอง